พระธรรมคุณ 407 ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเมื่อรู้เห็นอย่างนี้ จะพึงกลับระลึกถึง ขันธ์ธาตุอายตนะในอดีตกาลว่า ในอดีตกาลยาวนานเราได้มีแล้วหรือ หรือไม่ได้มีแล้วหนอ เราได้เป็นอะไรมาหนอ เราได้เป็นอะไรมาหนอ เราได้เป็นอะไรแล้วจึงมาเป็นอะไรอีกหนอ บ้างหรือไม่ ข้อนี้ไม่เป็นดังนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอทั้งหลายเมื่อรู้เห็นอย่างนี้ จะพึงกลับระลึกถึงขันธ์ธาตุอายตนะในอนาคตว่า ในอนาคตกาลยาวนาน เราจักมีหรือ หรือจักไม่มีหนอ เราจะเป็นอะไรหนอ เราจะเป็นอย่างไรหนอ เราจะเป็นอะไรแล้วไปเป็นอะไรอีกหนอ บ้างหรือไม่ ข้อนี้ไม่เป็นดังนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอทั้งหลายเมื่อรู้เห็นอย่างนี้ จะพึงมีความสงสัยภายในตนปรารภปัจจุบันกาลในบัดนี้ว่า เราเป็นอยู่หรือ หรือไม่เป็นอยู่หนอ เราเป็นอะไรหนอ เราเป็นอย่างไรหนอ สัตว์นี้มาจากไหนหนอ และเขาจะไปไหนกันหนอบ้างหรือไม่ ข้อนี้ไม่เป็นดังนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอทั้งหลายเมื่อรู้เห็นอย่างนี้จะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า พระศาสดาเป็นครูของเราทั้งหลาย เราทั้งหลายต้องกล่าวอย่างนี้ด้วยความเคารพต่อพระศาสดาบ้างหรือไม่ ข้อนี้ไม่เป็นดังนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอทั้งหลายเมื่อรู้เห็นอย่างนี้จะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าพระสมณะตรัสอย่างนี้ และเราทั้งหลายผู้ชื่อว่าเป็นสมณะจะกล่าวอย่างนี้บ้างหรือไม่ ข้อนี้ไม่เป็นดังนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอทั้งหลายเมื่อรู้เห็นอย่างนี้จะพึงยกย่องศาสดาอื่นบ้างหรือไม่ ข้อนี้ไม่เป็นดังนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ เธอทั้งหลายเมื่อรู้เห็นอย่างนี้จะพึงเชื่อถือข้อวัตร การตื่นลัทธิหรือการถือมงคลของพวกสมณพราหมณ์ปุถุชน โดยเชื่อว่าเป็นแก่นสารบ้างหรือไม่ ข้อนี้ไม่เป็นดังนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ สิ่งใดที่เธอทั้งหลายรู้เองเห็นเองทราบเองแล้ว เธอทั้งหลายจะพึงกล่าวถึงเฉพาะสิ่งนั้นมิใช่หรือ เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวนั้นถูกต้องแล้ว เรานำเธอทั้งหลายเข้าไปถึงนิพพานแล้วด้วยธรรมนี้ ซึ่งผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน เพราะอาศัยคำที่เรากล่าวไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน เราจึงกล่าวไว้อย่างนี้